รถไฟจะไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรีตดอีกทีถึงบริษัท บริษัทปั๊มปั๊มเปิดเปิดขอเสนอรายการขำขำจับแมวเหมียวมาเต้นระบำจับแมวดำแล้วเป่ายิงฉุบฉุบฉุบ ชนะเขาชนะ เขาชนะ เขาชนะแล้ว พวกเรานั้นสนุกอย่าบอกใคร พวกเรามีความสุขเพราะรถไฟ มันทำให้เราสุขสันต์สดชื่นและสดใสเลี้ยวมองไปทางไหนก็สวยงาม ลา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  ลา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  ลาลา ถ้าหากว่าตัวเธอนั้นได้มานั่งกับฉันเข้ามาลองว่ามันไม่เหมือนเคย แต่ก่อนแต่ไรมานั้น ฉันมองและทำเฉยแต่วันนี้ไม่เลย เธอทำให้ฉันได้ภูมิใจ ลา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  ลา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  ลาลา ขอบคุณที่มีวันนี้ ที่เธอกับฉันเข้าใจกันผูกพันกับรถไฟ และอยากให้เราเก็บไว้ เวลาที่สุขสันต์เรารักกัน เป็นมิตรที่ดีต่อกัน เย้ สนุกไหมสนุกไหมสนุกไหม โอ้ย โอ้ยเห็นทีวันเนี้ยเราต้องกลับบ้านก่อนแล้วแหละป่านเนี้ยคุณยายคงเป็นห่วงแล้ว ไว้วันหลังมาเล่นกันใหม่นะ บ๊ายบาย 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 คุณยายคะกลับมาแล้วค่ะ คุณยายไม้หมอนปูนปูน
อ่าว่ายังไงหลานโบกี้มานั่งสิลูกมามามาเป็นยังไงวันนี้ที่โรงเรียนสอนอะไรบ้างอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าจะให้ยายทายนะยายว่าวันนี้เนี่ยที่โรงเรียนจะต้องสอนอะไรเกี่ยวกับรถไฟใช่ไหมถึงได้ติดกลับมาเล่นที่บ้านเนี่ยฮะยายตัวแสบ
เอ้ยคุณยายก็ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูสอนเกี่ยวกับเรื่องรถไฟด้วยค่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยไหนเล่าให้ยายฟังหน่อยสิว่าคุณครูสอนว่าอะไรบ้าง
รถไฟจะไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรีตดอีกทีถึงบริษัท บริษัทปั๊มปั๊มเปิดเปิดขอเสนอรายการขำขำจับแมวเหมียวมาเต้นระบำจับแมวดำแล้วมาเป่ายิงชุบชุบชุบ เฮ้ย
ได้เวลาเรียนกันแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
นี่ เมื่อกี้พวกเธอเล่นอะไรกัน
รถไฟจะไปไหนคะคุณครู รถไฟมันร้องว่า ชิกกระฉากปูนปูนชิกกระฉากปูนปูน
พูดถึงเรื่องรถไฟไหน ใครสามารถบอกคุณครูได้บ้างว่า รถไฟมีความเป็นมายังไง
แล้วมันเป็นยังไงล่ะคะครู
โอเค งั้นเดี๋ยวครูจะเล่าให้พวกเธอฟังเอง
รถไฟเริ่มเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศอังกฤษเมื่อประมาณสามร้อยปีมาแล้ว เดิมทีเดียวสร้างขึ้นเพื่อใช้บรรทุกถ่านหิน รถนั้นมีล้อแล่นไปตามรางและใช้ม้าลาก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ยอร์ช สตีเฟนสัน ชาวอังกฤษ ได้ประดิษฐ์รถจักรไอน้ำ ซึ่งสามารถแล่นได้ด้วยตนเองเป็นผลสำเร็จ นำมาใช้ลากจูงแทนม้าในเหมืองถ่านหิน ภายหลังจากนั้นก็ได้มีผู้ประดิษฐ์รถจักรไอน้ำและรถจักรชนิดอื่นๆขึ้นอีกหลายแบบ รถไฟได้เปลี่ยนสภาพจากรถขนถ่านหินมาเป็นรถสำหรับขนส่งผู้โดยสารและสินค้าดั่งเช่นในปัจจุบัน ทั้งนี้อาจกล่าวได้ว่ากิจการรถไฟเป็นที่นิยมแพร่หลายไปทั่วทุกประเทศในโลก
มามามาไวไวไหนใครใครอยากสุขสันต์มามามาเร็วกันมาสนุกกันมาขึ้นรถไฟ มามามาไวไวไหนใครเตรียมพร้อมหรือยัง มามามาสุขสันต์มาด้วยกัน มาขึ้นรถไฟ จากนี้เราจะไม่เหงาแม้เราไม่รู้จักใครทุกคนต่างล้วนสุขใจจ้องมองไป ที่สองข้างทางจากนี้เราจะสดใสยิ้มไปให้กับสีสัน มาขึ้นรถไฟลันลารีบเร็วกัน สุขสันต์รีบมา มาขึ้นรถไฟกันแล้ว มามามาไวไวไหนใครใครอยากสุขสันต์มามามาเร็วกันมาสนุกกันมาขึ้นรถไฟ มามามาไวไวไหนใครเตรียมพร้อมหรือยัง มามามาสุขสันต์มาด้วยกัน มาขึ้นรถไฟ
โอ้
คุณครูก็เล่าให้หนูฟังประมาณนี้แหละค่ะคุณยาย
อืมแล้วคุณครูได้บอกหรือเปล่าว่าการรถไฟของประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงลูก
เอ แล้วมันยังไงล่ะคะ
ความสนใจในเรื่องการรถไฟของประเทศไทยเกิดขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด จ้ะ
นี่นี่นี่พวกเธอรู้หรือยัง สมเด็จพระสมเด็จพระราชินีแห่งประเทศอังกฤษได้นำเครื่องราชบรรณาการมาถวาย
ใช่ใช่เนี่ยนะ ส่วนหนึ่งของเครื่องราชบรรณาการที่นำมาถวายในครั้งนี้ เป็นรถไฟจำลอง แบบเดียวกับรถไฟจริง ๆ ที่ใช้ในเกาะอังกฤษเลยนะพวกเธอ
ใช่
จริง
ปรากฏว่าเป็นที่สนพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าและได้ทรงมีพระราชดำริให้มีการสถาปนากิจการรถไฟขึ้นในประเทศไทยเราด้วยนะ
โอ้
โอ้ยมานี่เดี๋ยวพาไปดูตามมา มาสิ
คณะราชทูตจากสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย สมเด็จพระราชินีแห่งประเทศอังกฤษ ได้นำเครื่องราชบรรณาการและพระราชสารมาถวาย พร้อมทั้งนำสนธิสัญญาฉบับแก้ไขใหม่ มาแลกเปลี่ยนกับรัฐบาลไทย ส่วนหนึ่งของเครื่องราชบรรณาการที่นำมาถวายในครั้งนั้น เป็นรถไฟจำลอง ซึ่งย่อส่วนจากของจริง ประกอบด้วยรถจักรไอน้ำและรถพ่วงครบขบวน สามารถแล่นบนรางด้วยแรงไอน้ำ ทำนองเดียวกับรถใหญ่ที่ใช้อยู่ในเกาะอังกฤษ ปรากฏว่าเป็นที่สนพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้า และได้ทรงมีพระราชดำริที่จะสถาปนากิจการรถไฟขึ้นในประเทศไทย
หากพวกเราเดินทางด้วยรถไฟไทย จะปลอดภัยโล่งใจแน่นอน เชื่อในเกียรติยศที่คงไว้ เราบริการด้วยหัวใจ หากพวกเราเดินทางด้วยรถไฟไทย จะรวดเร็วว่องไวแม่นยำ ท่านทรงอุปถัมภ์ตั้งกิจการรถไฟ ดุจดังแสงสวรรค์เป็นดังสีทอง ด้วยพระกรุณาและพระเมตตา เมื่อที่ฝนหลังมาเพื่อปวงประชา ไทย พวกเราควรรำลึกสาธิตข้างใน ฝังในจิตใจคนไทยทุกคน กิจก เดินรถของรถไฟไทย อยู่ในใจคนไทยเรื่อยมา จวบจนวันนี้ทุกคนต้องจดต้องจำเกิดจากความสร้างสรรค์ในหลวงของเรา หากพวกเราเดินทางด้วยรถไฟไทย จะปลอดภัยโล่งใจแน่นอนเชื่อในเกียรติยศที่คงไว้ เราบริการด้วยหัวใจหากพวกเราเดินทางด้วยรถไฟไทย จะรวดเร็วว่องไวแม่นยำ ท่านทรงอุปถัมภ์บังกิจการรถไฟ ดุจดังแสงสวรรค์เป็นดังสีทองด้วยพระกรุณาและพระเมตตา เมื่อที่ฝนหลั่งมาเพื่อปวงประชา ไทยพวกเราควรรำลึกสาธิตข้างใน ฝังลงในจิตใจคนไทยทุกคน กิจการเดินรถของรถไฟไทย อยู่ในใจคนไทยเรื่อยมา จวบจนวันนี้ทุกคนต้องจดต้องจำเกิดจากความสร้างสรรค์ในหลวงของเรา จวบจนวันนี้ทุกคนต้องจดต้องจำเกิดจากความสร้างสรรค์ในหลวงของเรา
ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าอะไรดีๆจะเกิดขึ้นแค่ไหน
ว่ารถไฟสายแรกจะวิ่งจากที่ใดไปยังที่ใด
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปขี้โม้ให้คนอื่นฟังก่อนนะ เธอไปทางนั้น แล้วฉันจะไปทางนี้นะ
ได้ได้ไป
ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น รัฐบาลไทยได้อนุมัติสัมปทานแก่บริษัทชาวเดนมาร์กเพื่อสร้างทางรถไฟสายแรกขึ้นในประเทศไทย ระหว่างกรุงเทพสมุทรปราการ แต่บริษัทยังขาดทุนทรัพย์ จึงมิได้ดำเนินการก่อสร้าง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยืมทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ไปสมทบด้วยส่วนหนึ่ง
ดวงตะวัน แสงทองระยับประกาย ส่องคนบนพื้นที่ยืนเฝ้ามองว่าฝันไกล จะไปให้ถึงสักวัน เดินไปยังฝันนั้นที่ยิ่งใหญ่ งประกายต้องถึงจุดหมายสักวัน ดวงตะวัน นั่นคือในหลวงของเรา เมตตาคนไทยเพราะรักคนไทยด้วยหัวใจ และคงจะมีสักวัน ที่เราจะถึงฝันนั้นช่างยิ่งใหญ่เพราะตะวัน เพื่อถึงจุดหมายของเรา และมันก็คงไม่ไกล เพราะท่านได้ปูทางไว้ไปสู่ฟ้า พระราชทานรถไฟให้กับพวกเรา ส่องแสงระยับวับวาวประกายอยู่ตรงนั้น พระเจ้าอยู่หัว ของเราคือดวงตะวันงดงามส่องแสงนำทางพวกเรา ต่อเติมความฝันให้เรา งดงาม พระราชทานรถไฟให้กับพวกเรา ส่องแสงระยับวับวาวประกายอยู่ตรงนั้น พระเจ้าอยู่หัว ของเราคือดวงตะวันงดงามส่องแสงนำทางพวกเรา ต่อเติมความฝันให้เราพระราชทานรถไฟให้กับพวกเรา ส่องแสงระยับวับวาวประกายอยู่ตรงนั้น พระเจ้าอยู่หัว ของเราคือดวงตะวันงดงามส่องแสงนำทางพวกเรา ต่อเติมความฝันให้เรา งดงาม ต่อเติมความฝันให้เรา งดงาม
ในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งกรมรถไฟอยู่ในสังกัดกระทรวงโยธาธิการ โดยมีพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนนริศรานุวัติวงศ์เป็นเสนาบดีและนายเคเบสเกชาวเยอรมันเป็นเจ้ากรมรถไฟ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าได้โปรดให้มีการเปิดประมูลสร้างทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมาขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า การก่อสร้างได้สำเร็จลงบางส่วนพอที่จะเปิดการเดินรถได้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพระราชพิธีเปิดการเดินรถไฟระหว่างสถานีกรุงเทพอยุธยาระยะทาง เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า การรถไฟจึงได้ถือเอาวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเป็นวันสถาปนาของรถไฟตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
อย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยแต่เราจะไปทางไหนกันดีนะลูกนะ
เฮ้ย สู้สองคนดีๆเนาะเกิดอยู่กรุงเทพเฮ็ดงานก็อยู่กรุงเทพบ่ต้องจากครอบครัวไปใส่คนเดียว
เอ็งจะไปคิดมากทำไมเลยเพื่อน เอ็งก็คิดซะว่าเอ็งมาหางานหาเงิน เพื่อส่งให้พ่อแม่เอ็งที่บ้านไงอย่าไปคิดมาก
เออนี่ ข้าได้ข่าวมาว่า พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าท่านทรงโปรดให้มีการสร้างทางรถไฟต่อไปเนี้ยเอ็งก็กลับบ้านง่ายแล้วนะ
คอยสิได้กลับบ้านแล้ว
แม้นแล้ว
ทรงพระเจริญ สวรรค์โปรดแท้ๆนั่งก่อนนั่งก่อนขาซื้อตั๋วรถไฟ
ๆมานั่งก่อน
ปิ้งไก่ปะจ้า ปิ้งไก่บ่
อ้อยบ่จ้า
อ้ายปิ้งไก่บ่จ้า
บ่จ้า
บ่ติบ่เป็นหยังจ้า
บักม่วงบอ
อีแก้วปิ้งไก่ ขายดีขายดี หุ้ยขายดีอีหลีปิ้งไก่ข่อย แต่มีรถไฟผ่านเฮาก็มีการมีงานเฮ็ดเฮ็ดงานก็มีเงินอยู่ดีกินดี
ลมพัดตึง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  รถไฟนี่ดีแท้ๆชีวิตก็ดีขึ้น แถวบ้านก็เจริญเพราะมีรถไฟแลนผ่านแท้ๆเด้อเธอ เธอคือฉันบ่
เพราะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าที่ได้โปรดให้มีรถไฟ ออกตกเหนือใต้ได้สบายกับสุผู้สุคน ทรงพระเจริญ
สวรรค์โปรดแท้
เนาะเท่ากับขายแบบขายบักม่วงได้
ๆขายดี
ขายได้เงิน
ปิ้งไก่ขายดีปิ้งไก่ข่อยแซ่บจ้ะปิ้งไก่ปะจ้า
บักม่วงพระจ้า
ปิ้งไก่ปะจ้าแซ่บแซ่บ
บักม่วงพระจ้าสิบบาท
ปิ้งไก่ปะจ้า
แซ่บเดจ้าสามโล
แซ่บแซ่บจ้าบ่แพงอ๋อบ่เป็นหยังจ้า
เทพ
รถไฟ
ท่านที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเร็วเที่ยวนี้ กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นสู่ขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ
พอกันไหมพอกันไหมพอกันไหม
จ้าสิบบาท
ปิ้งไก่บ่จ้า
ถือเด้แต่พอ
ไอ้ ปิ้งไก่บ่จ้า คุณแม่จ้าปิ้งไก่บ่จ้าบ่ติบ่เป็นหยังจ้า ขายของก่อน
ไปขายของแล้วกันไปขายของแล้วไปขายของผู้
ป้าคือมารอแท้
ว้าขายแล้ว
ไอ้ายปิ้งไก่บ่จ้า ไอ้าย ปิ้งไก่บ่จ้า บ่แพงเลยสามไม้สิบบาทแซ่บแซ่บ
เอาก็ได้ไอเอาก็ได้ไอเอาสามไม้
สามไม้เนาะ หนึ่ง สองสามสามไม้จ้าไอ้าย
เท่าไหร่ก็
สิบบาทจ้า
เอาไปลอยหนึ่งเลย บ่ต้องทอนเด้อ บ่ต้องทอน
จ้าจ้าขอบคุณจ้า เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
พ่อบ่ค่อยดีโอ้สาธุอีพ่ออีแม่เกือบมันข่อยบ่ได้กลับบ้านเนาะนี่
ปิ้งไก่ว่ะ
เป็นจังได๋ล่ะปิ้งไก่
อ้อยหนูหวาน
โปรดทราบที่นี่สถานีปากช่อง ที่นี่สถานีปากช่อง ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่ง สอง สาม ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางนครราชสีมา ท่านใดที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเร็วเที่ยวนี้ โปรดนำสัมภาระของท่านขึ้นสู่ขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขอบคุณครับ
รถออกแล้วรถออกแล้วป้าไปขายของ
โปรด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 ฉันก็โปรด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 มาที่นี่
ดียังไง
บอกเขาสิ
ว่าดีตรงไหน นั่นน่ะสิแล้วดียังไง
โปรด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 ฉันก็โปรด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 มาที่นี่ สถานีที่ขึ้นรถไฟ
เสียงหัวเราะล่าเริงสดใส
นี่ไงใครชอบกัน โปรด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 ฉันก็โปรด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 มาที่นี่
ทานข้าวก็ทานพร้อมกันไก่ของฉันอร่อยมันกว่าใคร มานี่ทีไร สุขใจทุกที
ฉันโปรดโปรดโปรดยิ่งกว่าคงหน้าเบื่อบานในทุกวัน
ฉันโปรดโปรดเป็นที่สุดไม่สะดุดไม่รวดไม่ลา ถ้างั้นจะช้าอยู่ใย
ไปไหนล่ะ
เรารีบไป
บนบนบน
รถไฟมาแล้ว
ปิ้งไก่บ่จ้าปิ้งไก่บ่ ปิ้งไก่บ่จ้า
บักม่วงบ่จ้าบักม่วงบ่บักม่วงบ่จ้าแจกเดสามรสนะคะกับมาบักม่วงบ่จ้า
ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ก็ได้ทรงมีพระบรมราชโองการให้ตราบัญญัติจัดตั้งกรมการรถไฟขึ้น เรียกว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยให้รวมกิจการงานของรถไฟทั้งหมดให้กับองค์การนี้เลยล่ะลูก
โห คุณยายเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะคะ รู้ลึกรู้ดี พอๆกันกับคุณครูที่โรงเรียนเลยค่ะ
ก็ยายนะเกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่ทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจนโตป่านนี้ยังไงล่ะจ๊ะ ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงโปรดให้มีการสร้างทางรถไฟ เฮ้ยพวกเราก็เลยมีที่ทางทำมาหากินไงจ๊ะ ถ้าไม่รู้ลึกรู้ดีก็ไม่ใช่คุณยายไม้หมอนแห่งสถานีกรุงเทพนะสิ ใช่ไหมจ๊ะ ใครนะลูก
เพื่อนๆค่ะคุณยาย
อ๋อ
มากันอีกแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นก็ไปเล่นกับเพื่อนไป ดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะยายงั้นหนูไปนะคะ
จ้า จ้ะไปลูกไป
เย้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยเมื่อกี้คุณยายนะเล่าเรื่องรถไฟให้เราฟังด้วย เราอ่ะจะเล่าให้พวกเธอฟังเอง โอเค ไปเลย รถไฟจะไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรีตดอีกทีถึงบริษัท บริษัทปั๊มปั๊มเปิดเปิดขอเสนอรายการคำคำจับแมวเหมียวมาเต้นระบำจับแมวดำแล้วมาเป่ายิงชุบชุบชุบ เอาเอาใหม่เลยเอาใหม่เลยเอาใหม่ดงเป่ายิงชุบชุบชุบได้เขาชนะชนะเขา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 ชนะ คุณยายค่ะ อะไรกันล่ะลูก เป่ายิงชุบค่ะเป่ายิงชุบ ชุบชุบชุบ
อ่ายายชนะยายชนะ
เออเออ
ไปลูกไปไป
อยากกระโดดไปขึ้นรถไฟ เพื่อเดินตามความฝันไปให้ห่าง อยากกระโดดไปขึ้นรถไฟ เพื่อหาความฝันจะได้ไหม อยากกระโดดไปขึ้นรถไฟ ล่องลอยไปให้ไกลไม่ต้องหวั่น กระโดดขึ้นรถไฟด้วยกันฉันขอเธอไปกับฉันจะได้ไหม ที่แห่งนี้มีแต่รักจริง มีไว้ให้คนที่เธอรัก อยากจะ บอกให้เธอรู้ทั่วกัน ว่าเราจะอยู่มากเกินกว่าร้อย จะขี่ไปบนลุงปูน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 จะขี่ไปบนฟ้าให้มันรู้ไป ถึงแม้ว่าเราจะต้องเดินทางไกล จะจับมือไปด้วยกัน จะขี่ไปบนลุงปูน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 จะขี่ไปบนฟ้าให้มันรู้ไป ถึงแม้จะนานแสนนานเพียงใด ก็จับมือไปด้วยกัน
รถไฟมาแล้วค่ะ อย่าลืมมาขึ้นรถไฟกันนะคะ
อย่าลืมมาขึ้นรถไฟกันนะคะ